อยากจะให้ท่านแสดงความรู้สึกในการที่จัดงานในวันนี้ขึ้นมาค่ะ
ก็การจัดงานชิงโชครางวัลของขนมปังโกเบเป็นครั้งที่สองนะครับ เพราะว่าครั้งแรกเราก็จัด ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เราก็เลยทำครั้งที่สองขึ้นมา ถ้าจะคืนความ พึงพอใจให้กับลูกค้านะครับเบื้องต้นลูกค้าซื้อขนมปังเราไปแล้วมีความพึงพอใจแล้วใช่ไหมครับทีนี้ก็มีโชคมาด้วยมีรางวัลให้ด้วยครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับไหนๆก็ทานขนมปังโกเบตแล้ว ถ้าท่านสละเวลานิดนึงเขียนชื่อที่อยู่ลงในซองแล้วก็ส่งมาให้เราแบบนี้ก็เหมือนกับว่าได้ทานของอร่อยแล้วแล้วก็ยังได้มีรางวัลให้ชิงโชคให้ลุ้นอีกครับ
แล้วก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆในปีหน้าหรือว่าครั้งต่อไปที่จะจัด
ก็ ครั้งต่อไปหรือปีหน้ามัน คงคงจะต้องมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกครับแต่จะเป็นกิจกรรมแบบไหนนั้นเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งครับ
แล้วก็จะเรียนถามถึงกิจกรรมของสังคมนะคะอยากมีแบบที่เป็นโครงการนั้นค่ะ
คือกิจกรรมของสังคมตอนนี้เรา ส่งความสุขให้กับน้องๆที่อยู่ห่างไกลคือโรงเรียน ที่อยู่ห่างไกลนะครับที่ขาดแคลนอุปกรณ์
ค่ะ
ขาดกำลังใจของผู้บริหารโรงเรียนเราก็จัดกิจกรรมทุกปีครับ ปีละสองสามครั้งเพื่อไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้ทุนการศึกษากับนักเรียนแล้วก็ซื้ออุปกรณ์แล้วก็ไปทาสีให้โรงเรียนให้โรงเรียนสดใหม่ให้นักเรียนอยากไปเรียนหนังสือไปโรงเรียนเรียนเยอะๆขึ้นครับเพื่อจะส่งเสริมให้เด็กไทย ที่เป็นอนาคตของชาติได้ เจริญก้าวหน้าต่อไป
เท่ากับว่าเราทานขนมอิ่มอร่อยแล้วเราจึงได้ทำบุญในตัวกับท่านด้วยนะคะ
ครับ
ดังนั้นขอฝากไว้ว่าฝากอีกครั้งหนึ่งค่ะกับผู้ที่ทานขนมปังโกเบตของเราแล้ว ได้มีงานบุญในได้ทำบุญนั้นด้วยตัว
ก็คือของเราจะเน้นไปเรื่องของการทำบุญเนาะการ จัดกิจกรรมสังคมนะครับ ท่าน ภูมิใจเลยครับได้ทานขนมปังของเรา ที่มีความพึงพอใจแล้วท่านยังได้บุญด้วยครับ นอกจากได้ชิงโชคแล้วได้บุญโดยไม่รู้สึกตัวครับเพราะว่า กิจกรรมที่เราทำเพื่อสังคมเพื่อแบบน้ำท่วมแบบนี้อุทกภัยเนี่ยเราจะไปทันทีเพราะขนมปังนี้เป็นอันแรก ที่ว่าน้ำท่วมปุ๊บทำอย่างอื่นไม่ได้ครับขนมปังนี้ฉีกซองทานได้ทันทีแล้วก็เอาไว้ ได้หลายวันด้วย อีกอย่างคือสะดวกสบายด้วย นะครับตรงนี้ก็ฝากทุกทุกท่านนะครับว่า ขอให้สนับสนุนขนมปังโกเบของเราครับท่านจะได้ทั้ง ความอิ่มอร่อยแล้วก็ได้ทั้งบุญด้วยครับ
และยังมีค่ะที่เกี่ยวสุดท้ายว่ายังขยายโรงงานอีกเยอะนะคะที่ไหนบ้าง
ก็ขนมปังโกเบของเราตอนนี้ ยังยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ตลาดก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ทุกๆท่านก็ยังไม่ บางบางท่านยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปนะครับ ต่อไปเราก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ เราก็จะขยายกำลังการผลิตของเราขยายโรงงานของเรา ให้ส่งให้ทั่วถึง แล้วก็ส่งให้ให้ให้ทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยมากขึ้นครับ ยังไงก็อยู่ที่ ทุกๆท่านนะครับ ถ้าท่านเรียกร้องท่านสนับสนุนของเรา หรือว่า อาอยากจะทานขนมที่ แบรนด์เล็กๆนะครับอยากขนมแบรนด์เล็กๆ เอส เอส พี แบบเราก็ขอเรียนเชิญท่านนะครับว่าได้ สนับสนุนธุรกิจเล็กๆให้เติบโตได้นะครับ เป็น ธุรกิจที่ ทำให้ ช่วยสังคมไปด้วยได้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ